อะไรเนี่ย
ทุกอย่างเริ่มขึ้นจากสิ่งนี้ อัญมณีที่มีพลังมหาศาลที่สุด
นั่นมัน Chaos Emerald นี่ อ๋อ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น พวกทหารจำสลับกันระหว่างแกกับฉันนี่เอง และแกนะ คิดจะเอา Emerald ไปทำอะไรกันแน่ พูดอะไรมั่งสิไอ้แม่นตัวปลอม
Chaos Control!
ว้าวสุดยอดเลย เจ้านั่นเร็วมาก เดี๋ยว นั่นไม่ใช่ความเร็ว แต่หมอนั่นใช้ Chaos Emerald ในการวาร์ป
ฉันชื่อชาโด ฉันคือสิ่งมีชีวิตที่สุดยอดที่สุด ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกหรอกนะ ลาก่อน
ชาโดเหรอ หมอนั่นเป็นใครกันแน่ว้าว
อยู่กับที่ไว้ ยกมือขึ้นกลางอากาศ
โอ้ไม่เอานะ